ตอนนี้สาวๆกำลังลงอาบน้ำ เอามาอยู่กลางป่ามันเย็นเย็น นี่ สตึงกำลังพา ผู้อื่นก็กำลังอ้อมทาอยู่กินแบมือทาอยู่แต่ละคนเลย กว่าเรามาฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายชั่วโมงแค่
สองชั่วโมง
พี่ลึกว่าทางเนี้ย แล้วก็ไกลอีกว่าสิฮอดไหดงมานี่นะ
กูไปยุ่งนี่กกูนั่ง
นี่ซุมที่จะมานำไหกัน หลายคนแต่อยู่นี่
ตักแตง
เฮ็ดเพื่อมาฮอดแล้วก็เขากินข้าวก่อนบ่
อันนั้นก่อนปั้นข้าวก่อนผู้ไม่ปั้น
อ๋อ
ปั้นข้าวปั้นน้ำก่อน
บัดผู้ปั้นแล้วได้สะ
ผู้ปั้นก็จะปั้นกับปั้น
โย่ เบิ่งแนวปั้นข้าวได้มีพี่เลยแน่
แซ่บ
อ๋อมีลาบอีลาบบ่พี่เลยนะ มีต้มตีนโง่นำ นี่ตำแจ่วให้เพิ่นนี่กินกับเพิ่นนี่ กินกับซีน ซีนไปเลย
กินโง่ ชิ้นสีโง
อ๋อ่มีซีนโง่อี
เฮ้ยมีพ้าบอกเฮ้ยไม่เพ่งตัว
เรื่องกับผู้หว่าผู้
นี่
นั่นเนี่ยว่า
มานำไหพี่ละนะเอ้ยว่าเพิ่นนี่ หาเจ้าภาพเพิ่นนะเอ้ยว่า หน้าไก่ก็ดอฮอดพี่โลดเขตบ้านสังแต้มพี่
น่ารักคู่นะ
เดี๋ยวคอยเห็นเฮาไปถามมึงแต่ละคนก่อนว่าซุ่มเขานะเป็นญาติพี่น้องเดียวบ่หรือว่าหัวเจ้านะเป็นพี่น้องเดียวกับอันนี้บ่เขามานำ
เออพี่น้องกันเฮือนใกล้กันมาช่วยกัน
อ๋อเฮินเคยเดียวฮะนอ
เออ
จะพอยังได้มาจ้ะ อันนี้เขาว่านแต่ชื่อแล้ววะ
เออว่านเลยที่มาช่วย
อ๋อต่างซอยเดียวบัดเขาก็เคยไปซอยเจ้าในนั้นบ่
ช่วยล่ะเพิ่นช่วยตัวตัวช่วยเพิ่นไม่ได้จ้างดอก
อ๋อ โอ้สบายเนาะบ้านเฮายังมีว่านได้เนาะ
เป็นได้ล่ะ
ซอยเดียวได้ยังไม่ได้จ้างหมดชูยาง ซื้อในเลิศลาตะพัด
ชื่อนุ้ย
สนุยอ๋อสนุยสนุยนี่เป็นพี่น้องเดียวกับอันนี้บ่กับบ่อนน้ำไห้นี่บ่
เป็นหมู่
อ๋อเป็นโม่เป็นโม่กับสแปงเนาะ เออเป็นโม่กับสแปงแล้วก็เลย มาซอยนี่
เข้าผู้ใด
สแปงน่ะเป็นเจ้าภาพ หมู่แต่ละคนนี่นะโตเคยไปเฮ็ดอันซอยเขาบ่เขายังมานะ
อืมเพราะเขาไม่ได้เฮ็ดอัน น้ำหายเขาปลูกเป็นต้น
อ๋อเคยไปซอยบ่ปุ่มต้นกะ <laughs> ซอยว่านเขามาได้ซื้อ
แม่น
อ๋อเป็นหมู่เดียวก็เลยมาง่ายเนาะมีได้จ้างก็มา
มาซอยเดียว
อ๋อบัดเขามีไปเลยก็เขาก็ว่านโต๊ะนะต่อไปเนาะ
แม่น
อ๋อ นี่ซุมนี้ก็แม่นหมู่เราเมิดนี่เต็มอยู่นี่ หลายคนแต่อยู่ผู้แซ่ผู้สาวทั้งหมดเลยนี่ หมู่อีลาแปงพวกนี้นี่ ดูสาวไอวาเพิ่น นี่บ่ปันบ้านเฮากำลังเฮ็ดเพราะนี่ เฮ็ดเพื่อนี่นะ
ไม้ชักลง
ไม่ซักลงโอ้ต้องเอานี่ซักลง
ซักให้มันคมจะได้ยอดเข้าได้
นี่ก็ยังนี่ตะแพง
ซักเข้ามาเป็นขุมแล้วก็เอาเข้ายอดลงไป
น้ำมันภายนอน
อ๋อ อันนี้ได้สาเหตุป่ะจ๊ะ
ไม้นั่นไม่ก้อนน้ำเขา
อ๋อไม้ค้อนนำ
ก้อนน้ำถมขุมลุงเลย
อ๋อถมขุมบัดเอาเข้าป้อนลงก็เอาตัวนี้ถม
แล้วก็ไม้นี่ทางทางปก
อ๋อ โอ้เพิ่นมีหน่วยไฟอีนี่เพิ่นเอาหน่วยไฟมาว่านหมดเลยนี่
ได้ระบบไม่เขาได้บ่ระบบ
โอ้ โอ้เข้าสอบหนึ่งบ่แป้ง อืมสอบหนึ่งพอดีนะอันจะมานำให้นี่นะ
สอบนั่นก็มีเหมือน
กาละมีหมดนี่กะ
ค่ะ
ให้กวางเติบ
เอารถรถ
เขาก็มอดเต็มอยู่นะ เห็นเขารีบหลายกว่า
โอ้ยมี
นะ อันนั้นมดงามไหมนะ
ที่นะเขาน้ำให้นะน้ำเดินเลอ
เดินหก
เดินหกคุณน้อ
อืมเหมือนหกนะ
อันนี้เดินไปแล้วตอนนี้
เดินเจ็ดยังหมดแล้วเด้
โอ้เดินเจ็ดคอยละ อืม นี่ถือว่าน้ำลาเนาะ
ลาแล้วนี่
น้ำลาก็ได้กินคือเดียวบ่ได้เข้า
ให้ดงแห้งดี
โอ้
น้ำตะโพปีไม่ได้กินให้ดงนั้นทอด
อ้าว อันนั้นมาจ้ะมันซอด
มันเป็นข้าวด้วย
อ๋อมันเป็นอะไรวะคือ
มัน ดีโพดน้ำเดี๋ยวนี้นะพอดีพองาม
อ๋ อคันถ้าว่ามันดีโพดมันเฮ็ดเถอะมีเป็นข้าว
อืมนั่นแหละ
อ๋อก็ต้องน้ำลาลาแบบนี้เนาะ
น้ำลาแล้วพอดี
พุ่นแล้วเดินสิบเอ็ดพุ่นแล้วบ่ยังเริ่มเกลียวบ่
พุ่นแหละไปสิบเอ็ดคือเด็กกันข้อหน้า
อ๋อพร้อมเดียวกับข้าวหน้าแล้วเนาะแต่อันนี้มันสิเกลียวไวกว่าข้าวหน้าน้อยนึงบ่
อืมพร้อมกันนะเลย ผมเขาโดหน้า
น่ะหนู
นะที่เป็นนายเป็นตาแล้ว
มัน
ว่าน้อย อันสาวเสื้อแดงนี่ซื้อนี่เลยสาวเสื้อแดงนี่
ชื่อตึง
สาวตึง
อืม
อ๋อสาวตึงสาวผู้นี้ได้ซะ
ก้อย
สาวก้อย บัดผู้เสื้อแว่นนี่ได้ซะ
สุตตา
สาวสุตา
สุตตา
สุดตาอ๋อ
ต่อไม่ละ
อ๋อตัวเพอมาแต่สารวันเก่งนี่นะ ซักเก่งนะกว่าผู้ชายอีนะจุบจุบเอาจุบเอาจุบเอา อยู่อันแถวสารวันบ้านเจ้าก็มีเฮ็ดวันนี้อยู่บ่
อืมซักอยู่
โอ้เขาก็เฮ็ดหายคือเดียวเนาะ
เฮ็ด
อย่าว่าเฮ็ดแต่หน้าแถวนะ
บ่เฮ็ดคือกันแต่ว่า เดี๋ยวนี้เขาเช่าเฮ็ดบ่แล้วมัน
เอาเลย
เขาเฮ็ดสวนมันต้น
อ๋อเฮ็ดสวนเป็นต้นแทน
แม่น
อยู่แถวพ้นก็มีป่ามีดงหลายคือแถวนี้อยู่เนาะหรือว่ากว่านี้อยู่บ่
แม่นนี่ มี
อุดมสมบูรณ์กว่านี้บ่หรือว่าซ้ำนี้
จำกันนี่แหละ
อ๋อ เราน่ะเป็นเพอสารวันแล้วมาเอาโพอยู่พี่ ถือว่าเป็นเพอเนาะ เว้าก็บิคือซุมเฮาเราก็เว้าลาว โอ้สตึงน้ำไห้เก่งอันนี้ เคยน้ำหลายบ่อแล้วบ่ตึง บ่อนี้เป็นทำอิฐบ่หรือว่าเคยน้ำหลายหลายไห้ละ
มือเล็ก
มือแรกเลย
มือเล็กของปี
อ๋อของปีที่ซึ่งแต่ว่าปีอื่นก็เคยน้ำอยู่เนาะ
อืม
อ๋อก็เลยน้ำเก่งเราเคยน้ำแต่ละปีแต่ละปีเราก็เคยไปหาน้ำหายเฮาผู้นั้นผู้นี้บ่หายผู้เจ้าก็น้ำบ่
โบเคยไปชมต้น
อ๋อเฮ็ดสวนเป็นต้นหมด อยู่สิเลอก็เป็นต้นมาแล้วก็ หญ้าเฮ็ดหมดเขาหรือว่าพี่เหลือปูแตงก็ได้ มีที่สวนเป็นต้นเฮามาแซงมาแล้วแถวบ้านชุมเฮาก็ได้ สาวน้อยๆเขาก็เฮ็ดเป็นหมดนี่ เฮ็ดเวเฮ็ดงานซอยพอใช่ไหม ประมาณหกเจ็ดปีประมาณนี้ ห้าสิบปีเขาก็เริ่มเฮ็ดเวเป็นแล้วแถวนี้นะ พ่อแม่ก็เริ่มเฮ็ด พ่อแม่ก็เริ่มฝึกเฮ็ดเฮ็ดเวเฮ็ดงานตั้งแต่ยังน้อยพี่ได้ แถวบ้านเนาะชุมเฮา อันนี้เป็นแกงกระดูกโง่เสื้อมาพัก ไว้ตอนทับซุ่มที่มาละว่านนี่ มาเฮ็ดงานสอยมาซักให้สอยนี่ แล้วก็มีแกงไก่เสยโยโกยนำนี่ นี่บันไดหนูมานำนี่ หนูถึงเหวตัวหนึ่ง
ไม่ตัวเดียวตัวนี้เห็นทางมันโอ้
เขาเบอร์นะ
อันนี้ห่างขนาด
กว่า
ถือเหวนะบอง
อืมนะแต่ท่านทาง
โอ้ สตึงหอนแห้ง หอนแห้งบ่ตึง หอนแห้งก็นั่นบ่ เอออะไรไข่ย้อย ขอพักผ่อนก่อนละบ่ น้อยขนาดบ่ อายุเท่าไรละโต เก้าปีนึงโอ้เห็นห้องแล้วล่ะปสาม โอ้เก้าปีเห็นปสาม เห็นบ่นี่ก็เฮ็ดเวเฮ็ดงาน แทนพ่อแทนแม่ได้สบายเลยนะ อันโตเราว่าไปตักน้ำตอนนั้นนะแม่นบ่ ไปตักน้ำสร้างท้อแม่นบ่โอ้นี่ เก่งไอ้นี่พวกนี้ไปตักน้ำบักไกลๆนึงตักน้ำกินแทนพ่อแทนแม่ หาบน้ำแยะแยะหาบคู ไห้นี่นะอันนั้นบ่อันปุ๊แตงน้ำบ่
ปูล่ะ
คือบิก็เห็นจะแตงค่ะ
ยังไม่เป็นเห็นแต่เขอมัน
อ๋อ บัดย่ามแตงกินแตงนี่ได้มากินก็ได้บ่
ได้ เป็นเบอ
กัน กันถ้าเป็นลายนี่มากินแล้วเนาะ
อืมมากินแล้วแหละ
แต่ว่าโอ๊กแต่ว่าทางนี่แหละทางไกลก็ได้
ไก่ ทางเนี้ยย่ำผลทางเนี้ย
ทาง อืมกันถ้ายามฝนก็นี่นี่มาแห้งยะกว่านี้แล้วเนาะ ยามเดือนเก้าเดือนสิบนี่โอ้ยังคือสิยะกว่านี้นะตอนนี้เดือนเจ็ดก็ยังยะ
อ่ามันเหียแล้วพวกมัน
ตอนนี้พอเดียวน้ำมาได้เยอะหอดเขิงนึงแล้วได้ฮอนเขิงแล้วตอนนี้นะ สิบโมงกว่าๆแล้วแดดก็เริ่มกาแต่ว่ามันก็บด ฉะนั้นก็แดดบดฉะนั้นก็แดดมาแบบนี้ มันก็สลับเพื่อซุ่มเฮาอยู่ให้เธอซุ่มเฮามีฮ้อนปะเลอ บางหำน้อยนี่ฮ้อนแห้งไม่มีหมละ ก็เลยเอากบมาทิ้งกบหนึ่งเริ่มกบมาตะกบ เอามามุ่ง มามุ่งโหตัวเองแทนขั้นจองแทนขั้นหม ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วเด้อตอนนี้เด้อ ซุมเฮาก็ฮ้อนแล้ว เริ่มมีทนต่อแดดแล้วได้สนอยนี่ก็คือเลยได้ขึ้นกินข้าวกินน้ำละ ส้มผักเซนก็หลายหลายนี่ เพิ่นหวานส้มผักเซนนำ แต่ตอนนี้มันแก่แล้วเริ่มเป็นมะแล้วนี่ นี่เอาไว้เฮ็ดกานี่เดี๋ยวไว้ปุหวานอีปีนาหวานเสือไห้ปีนาอีก ตอนนี้พอเดี๋ยวพักเทงแล้วตอนนี้ขึ้นมากินข้าวแล้วนะบัดนี้ แกงโยกโอยเสือไก่ป้าไปได้แซ่บขนาด สีเมืองตำหงก็มาแซ่บจำเลย เออพี่แล้วบันฮิวติบเข้าเพื่อมันนะ เออกินข้าวเทงน้ำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ มีตั้งแกงมาผักเสือไก่ น้ำกระปุ้นนั่งกินกับอันนี้ กินกับตำมะฮุ่ง แล้วก็แกงโย
โอ้ย
โอ้ยสิมึงหนูก็ได้มัน
ยื้อเนอะ
หมกหนู
เด็กยก
ตำหุ่งได้ปะนี่ อืมผักนัก
รู้สึกไงบ้าง
แชทขึ้นแชทขึ้นหัวโป๊บดอก
แกงหมูเชื่อพัก
ได้ลีแหละเขาเอาถามเขา ผมปองเว้าเอา
เพิ่มอะไรเนี่ย
โบเจิมกับ พอตมี เจิมเห็นในตารางนั่นแหละ เรากิโลนี้กิโลนี้ โบแลนลงมาปุ๊บยา พอจะมีอันนี้กิโลนี้ให้มันแลนมาเอาไม่โก้ เอากับพอจะมี หลายเชื่อชามเช่นปองเว้าได้
เออ ยังไร
เอาไปเชาะก้อนนี่พี่โยกเฮ็ดได้ มันปั่นดูหน้า มันล่าแง่มาก แง่แพลดแพลดไม่เอาก็แง่บึ้งเรา จะแดดได้
เมื่อนี้มันหักคุณจะงาไปใช่ไหมนั่น
ตอนนี้อิ่มเพื่ออิ่มมันแล้วตอนนี้ แนวอยู่แนวกินกับ มดหลายอย่างเติบอยู่นี่ตำมะฮุ่งนี่บิเลอ
ตำบักหุ่งเป็นราคา
อืมตำมะฮุ่งนี่ผู้เลอก็มัก
มาพ่อพูด
อืม
มาที่มาเจอ
ผัดกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วกา ซุ่มเข้าก็จะ ย่างไปดินโหยทั้งพูน ตอนนี้ซุ่มเฮาพอเดียวผจญป่าอยู่ จักขี่ตกสิเลอ ว่าจะไปหาเบิ่งดานไปหาเบิ่งโหยผัดเบียเจอโหยจะไปนี่
อยากมาบุก
ข้านไปนี่อ๋อแต่ละคนอืม
เอาเลยแม่กบหู
กว่าสิผ่านไปได้ อืม
อันก็ตัวกูนะ
ตอนนี้มาฮอดโกนโฮยแล้วนี่
ไปได้เลย
ตึง
กูอะไรเยอะกันแค่กูนะอันนี้บอก
ตึงทั้งหมดจะคู่มาตึงหูข้างๆ
อยากดีนะ
ตอนนี้สาวๆกำลังลงอาบน้ำ เอามาอยู่กลางป่ามันเย็นเย็น นี่ความร้อนมาแต่พูนตะไหพูนละ เดี๋ยวลงมาอาบน้ำอยู่พี่
โยนโยนหยิบ
ได้ทำดี ที่จะไปพุ่งกัน
อันนี้บจิต เห็ดคกตำแก้ว ตอนนี้อยู่ในสงพักเถงตอนนี้ ก็เลยประเดี๋ยวแวะมาเก็บมาแหง เมื่อนึงจำแก้ว มาแต่ดินน้ำอยู่พูดแล้วก็ หาเก็บมาคือหาเก็บมาแห้งได้บัดนี้ รอให้แดดอ่อนๆก็นี้น้อยนึงสุ่มเฮายังลงไป สำอีกน้อยนึงแล้วก็แล้ว
น้อย
โอ้มาคือกระลายเต็มนอก หน้ามานั้นกันนะฮะ โอ้ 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 เตอร์
อ๋อ เชื่อ
สองหน่วยเราติดกับดิน
ค่อยพ่อพี่
นะมุมนี้เห็น
เออ
นอนมุงแองแมงอยู่หัน บ่ตึง อองเฮนแล้วไปทำงานบ่วันนี้
มาแล้ว
มาทำงานละ
อืม
ไปทำอยู่ช่วยนะ
ไปที่ละ
เฮ็ดงานเพราะอยู่วิระผัด
ใครจะรู้
โอ้ขายเคิง ได้เงินเดือนแพงอยู่วิระ
เดินเก้าแสน
โอ้เดือนเก้าแสน มาเด้อกินส้มน้ำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่มาเด้อแต่มาเด้อน้อยเดียวนึงมานี่ไปเดี๋ยวกินก็มาเขือปะนี่นะ มาขอก็มี เจ้าประเดะนะจนจะเริ่มละ เริ่มมันก็แต่ยังคือหัวว่าเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องคืนน้ำลายปะน้าว่ะ
เจ็บคุอันเนี้ย แม่งเย็นเอามาเพิ่มหลายคนด้วยนะ
เทาะเลยวะเนี่ย
ถอดรถถอดปันเดียวเลย
อืม
แบ่งคุณเจ้าเอามาน้อย
เนี่ยกูซื้อมาเถอะเนี่ยกูซื้อมาเงินกูโค นี่กูกู
ขอหาผักบงมาเฮอแล้วก็แบงเดียว เพื่อก็จะมาทอดเสื้อซีน
จะจีบตัวไหมลูก
ตอนนี้บ่ายสองกว่า เริ่มจะลงเฮ็ดเวะต่อแล้วนะ แต่ว่ามีมาเน่มานี่มานัดเยอะก็เอิญมาเน่ทั้งพี่นะทางอื่นเอิญเอาเลยเด้นี่ นะมานัดเยอะๆไปนี่เอิญมาเน่เลยได้
โอเค
มีแนวกินมาอีกก็เลยหยุดการลงเฮ็ดเวะอีกน้อยนึง นี่ เสือตึงกำลังพา ผู้อื่นก็กำลังอ้อมทาอยู่กินแบมือทาอยู่แต่ละคนไป
ไหนมึง
ไปกินที่ทะเล
อ่าโทษ
แห้งแล้วนะตื่น
เนี่ยเราหวาน
อืมหวานเลย หวานกว่ามะนัดหลายเท่าเลย
เอาไหม
หวานเลย
ตอนนี้บ่ายสองพอดีจุ่มเฮากะ พอเดี๋ยวเริ่มลงมานำให้อี อีน้อยนึงกะแล้วดอกปะนี่คือแล้วยังมีเลยหลายปะเลย นี่แล้วเด้อตอนนี้เดี๋ยวนี้ จุกจักจุกจักมองนี่กันแล้ว วินเบิร์นมันเต็มเมื่อแล้วบัดนี้เต็มกลับบ้านแล้วเพราะว่าอยู่มองนี้มันไกล บ้านจุ่มเฮาจะได้ เดินทางสองชั่วโมงกว่าพวกกว่าสิฮอดมองนี้
แสดงว่ายังกินตำมี่แม่
พักผ่อนเพื่อมันสักน้อยหนึ่ง